โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็แฟนเกม เอช เอ็ม สิบเก้า ทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็ นานๆทีได้อัดคลิปลงช่องเนอะ เออ งั้นก็ คือ ผมมาเล่นเกมนี้อยู่แล้ว แล้วก็เล่นมานานแล้วด้วย เล่นจน เออ นานๆที อัดคลิปลงช่องหน่อยแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้จะอัดเกมอะไร ก็เกมนี้เล่นประจำเล่นทุกวันอยู่แล้ว ก็เลยอ่ะเกมนี้ก็ได้ วันนี้เราอยู่ในซีซั่นของ ราชันเรอัลมาดริดนะ วันนี้เราจะมาคุมราชันเรอัลมาดริดกัน นะ เริ่มซีซั่นใหม่ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า นะ แล้วก็จะอัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อ ไม่ก็ไปเปลี่ยนทีมนะ ประมาณนี้ อย่างแรกเลย มาดูเขาส่งข้อความอะไรมา อ่า เป็นข้อความธรรมดาฮะ อืม ให้มาเกือบห้าล้านฮะ คาริมเบนซีม่าได้แจ้งว่า ปีนี้จะ เลิกเล่นฟุตบอลนะ โอ้โห เร็วไปไหม โอเค ไปโคปาเดเรอัตโนมัตินะ อันนี้ก็ธรรมดาก็รู้อยู่แล้ว ทีมระดับราชัน มาดูกันว่าเรามีใครบ้างนะในทีม อ่า ใช้เป็นแผน สี่สามสาม ฮะ อ่า ในประตูเป็นทีมูกูตัวฮะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ อ่า คนนี้ใครเนี่ย แดเนียลใช่ไหม แดเนียลคาบาคาวนะ ใช่ไหม หรือคาวาจา อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ย อ่านชื่อนักบอลไม่ถนัดนะ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น อันนี้เคยไปได้ยินคนอื่นอ่านมาก็เลยเอาอ่านมาอีกทีนึง แบ็กซ้าย เอ๊ะ อันไหนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะ ลาส อ่ะ นี่แบ็กซ้ายนะ แบ็กซ้ายคาวาจา คา เรียกคาวาจาก็ได้อะ แบ็กขวาเนี่ยเป็น มาเซโลฮะ เซนเตอร์เป็น ลามอสนะ แล้วก็วาราน ตรงกลางสามคน คาเซมิโล อ่า โทนี่โคส แล้วก็ลูก้าโมริชฮะ ปีกซ้ายเนี่ย ไอ้ปีกขวาเนี่ยเป็นอิโช ปีกซ้ายเนี่ยเป็นเกเรตเบล แล้วกองหน้าก็เป็น คาริมเบนเซม่าฮะ โอเค แล้วก็มีตัวสำรองฮะ มีเคเลอร์นาวาสนะ อืม ตัวเด่นของเรา ก็มีคนนี้คือ นาชา เฟอร์นันเดส อ่า ไออันนี้ลูคัส เอ้ย อ่านไม่ออกว่ะ <laughs> ขอโทษฮะ อ่า หลายดิง มาโค อาเซนซิโอ อันนี้อะไรอ่ะ โอยาซาบา โอ โอยาซาบาใช่ไหม อ่ะ คนนี้ถ้าใครรู้ว่าอ่านชื่อยังไงก็ คอมเมนต์มาด้วยนะ อันนี้คือดานิคาบาคาวใช่ไหม คาบาคาว น่าจะใช่มั้ง ฝากทุกคนพิมพ์ชื่อมาด้วยนะ อ่านไม่เก่ง อันนี้คือ ดีอาร์ต ใช่ไหม ประมาณ ดีอาร์ต ประมาณนั้นมั้ง เสียงรถดังมาก ต้องขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะฮะ อ่า ลาเลนตี้ อ่ะ ไม่รู้ อ่านชื่อว่าไงวะ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวขายออกฮะ เพราะว่าเราจะเสริมตัวที่ดีกว่านะ เออ มัน คนพวกนี้ก็ดีแหละ แต่ว่าผมอยากได้ที่ดีกว่า ประมาณนั้น อันนี้คือ วีนิซินุส ทุย วีนิซิอุส จูเนียร์ อ่า ใช่ไหม ดาวรุ่ง โอเค จะขอขายแป๊บหนึ่ง โอเค ทีมสำรองขายหมดเลยนะฮะ ว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะซื้อดาวรุ่งมาปั้นด้วยนะ แล้วก็ อันนี้คือตัวเกมคือเขาอัปเดตมาให้ ตอนที่พวกนี้ยืมไปแล้วนะ ถูกยืมไปแล้ว อย่างเจมส์ รูดิเกอร์ฮะ หรือ อะไรอย่างลืมไปละอ่ะ อ่า นิโคลิติกฮะ อยากให้เชลซี รูดิเกอร์ไป อ่า บาเยิร์นมิวนิก อาร์ลาสฮาคิมิไปดอร์ทมุนด์ฮะ ทีโอเฮอร์นาเดสไป อะไรนะ ลืมชื่อทีม ชื่อทีมอะไรนะ รีโซเชียลดัตอ่า อ่า อ่า ลืม อันนี้อาจจะเสียเวลาสักครู่นะ เพราะว่าต้องแบบ อธิบายให้เข้าใจก่อน อี พี แรก อ่า ใครนะ โรดิโก โรดิโกฮะ โอเค ไปไหนไม่รู้ <laughs> ผมไม่ถนัดนะ ชื่อทีมประมาณนี้ โอเดนการ์ดฮะ อ่า โอเดนการ์ด ประมาณนี้นะ โอเค ส่วน อ่า ขอไปแฟนๆ เคเลอร์นาวาสด้วยนะฮะ คงต้องจากไป คงต้องไปฮะ เคเลอร์นาวาส คือส่วนตัวชอบเคเลอร์นาวาสอยู่แล้วฮะ แต่ว่า คือ เซนเตอร์ แบ็กซ้าย แบ็กขวา กองกลาง ปีกซ้าย ปีกขวา กองหน้าเนี่ย ผมกะจะเปลี่ยนอยู่แล้ว แต่ว่าหน้าประตูเนี่ยไม่คิดจะเปลี่ยนก็คือหมายถึงตัวสำรองนะ ผมกะจะใช้ไปยันจบเลย นะ ประมาณนี้ต้องขออภัยจริงๆนะสำหรับแฟนๆเคเลอร์นาวาสคงต้องปล่อยแกไป ก็คือจะบอกไงอ่ะ อยู่ไปก็ไม่ได้ลงตัวจริงอยู่แล้วฮะ เพราะว่า ผมใช้นายประตูคนเดียวฮะ ไม่เคยเปลี่ยน ยกเว้นถ้าแบบ มันไม่เจ็บนะ เออ ประมาณนี้ ต่อไปฝึกซ้อมฮะ ผมขอฝึกซ้อมให้เป็นการจู่โจมแล้วกันนะ เอาไปเลย ใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้วมีทริคดีๆก็สามารถแนะนำกันได้นะ ผมเป็นผู้เล่นเก่าที่เล่นมานานแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้เก่งมากนะฮะ ก็ฝึกๆไปฮะ เอ่อ part ละสามแมปนะฮะ การแข่งขันสามครั้งฮะ ซึ่ง part นี้ก็จะเป็นการแข่งขันของ เอ่อ ศึกกระชับมิตรสามครั้งเลยนะ แล้วก็ค่อยไปเริ่ม ลีกลีกาสเปน อี พี สองนะฮะ โอเค แล้วขายตัวสำรองไปก่อนนะฮะ โอเค มาครั้งแรกเลยนะฮะ มาถึงศึกกระชับมิตรครั้งแรกฮะ ปาไปเกือบสิบนาทีแล้วฮะ เพิ่งได้เริ่มเลย โอเคฮะ ตัวจริงก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะ คาริมเบนเซม่า อิโช เกเรตเบล คาซิมิโร่ โทนี่โคส ลูก้าโมริชฮะ ค่าตัวก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะ ส่วนแท็กติก แท็กติกในการโจมตีฮะ ผมจะไม่เปลี่ยนนะ ก็คือให้เป็นแบบนี้ไปเลย ส่วนกัปตันทีมเนี่ยขอเปลี่ยนนิดนึง นะ ผมขอใช้เป็นคาริมเบนเซม่าฮะ ผู้เล่นจุดโทษก็เป็นคาริมเบนเซม่านะฮะ อ่า ส่วนฟรีคิกเนี่ยให้เป็นเกเรตเบล แล้วก็ผู้เตะมุมก็เป็นเกเรตเบลนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะ ศึกกระชับมิตรเราไม่ต้องอะไรมากฮะ ไม่ต้องดูหรอกฝ่ายตรงคำตรงข้ามอะไรเงี้ยเสียเวลา เพราะว่ามันไม่ได้แข่งจริงๆนะ โอเค ไป อ้าวค้างเฉย อาจจะมีเสียงกระตุกไม่ชอบอะไรติคอมเมนต์ได้หมดฮะ ถามว่าตอบไหมก็แล้วแต่อารมณ์ฮะ โอเค เสียเวลาไปเกือบสิบนาทีนะในการอธิบาย อะไรก็ไม่รู้นะ บางคนก็เป็นแฟนบอลก็รู้กันอยู่แล้วนะ โอเค โอ้ย โทนี่โค้ชส่งให้คาริมเบนเซม่าบุกไปยิงไม่เข้าอ่ะ โอ้โห อืม เรตติ้งยังไม่ขึ้นนะ ความเหนื่อย ตรงนี้เป็นค่าความเหนื่อยกับเรตติ้งนะฮะ ก็การแข่งก็จะพาไปเรื่อยๆนะ ก็จะแข่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเบื่อนะ ก็เอ้ย โทนี่โค้ชเข้าไปแล้วลูกแรก โอ้โห แอสซิสต์ของใครวะ ดูไม่ทันเลยนะ เร็วจัดจัด ก็ประมาณนั้นนะฮะ คือ อี พี แรกก็จะสับเพร่าหน่อย เพราะว่า มันศึกกระชับมิตรนะ อะไรก็ได้ เดี๋ยวจะซื้อตัว ให้จบภายในปีนี้เลยนะ ไปถึงซื้อตัวผู้เล่นที่จะเข้ามานะ ส่งให้โทนี่โค้ชส่งกลับไปให้เกเรเบลฮะ วิ่งหนีบอลมา เอา จบครึ่งแรกฮะ โอเค เปลี่ยนตัวแล้วไม่ฮะ ไปเลยฮะ เรามันเกมมันก็จะเร็วหน่อยนะ ก็นั่งฟังผมบ่นไปก็ได้ ดูลูกเกมนะฮะ บุก บุกเข้าเขตอันตรายแปดครั้งฮะ แล้วก็ยิงชนกรอบ ยิงเข้ากรอบนะ ยิง ยิงในกรอบก็ได้หกครั้งฮะ โอเค อันนี้ถ้าตามความเข้าใจผมนะ เออ ช็อตก็คือการบุกเข้าเขตอันตรายนะ กับเป้าหมายเนี่ยก็คือ ยิงชนกรอบฮะ ยิงหมายถึงยิงในกรอบอะนะ เออ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ พูดพอเชียว ลูก้าโมริสส่งยาวให้เกเรเบลส่งยาวไปให้โทนี่โคสสองลูกเลย โอ้โห ยิงเข้าไปแล้วฮะ เป็นลูกของโทนี่โคสสองลูกเลยฮะ นาทีที่ยี่สิบกับเก้าสิบฮะ เอ็ม วี พี แบบนี้ก็คงจะเป็นโทนี่โคสนะ Man of the Match เอ้ย เออ ถูกฮะ พอ อี พี นี้ก็ อธิบายอะไรหลายอย่างนะ เบนเซม่า อ๋อ เบนเซม่าเป็นคนแอสซิสต์ลูกแรกฮะ คืออย่างแรกเลย เราจะเล่นยาวๆนะฮะ เพราะงั้นเราจะซื้อ ตัวดาวรุ่งมาเล่นกันนะฮะ หน้าปกคลิปไม่ได้มีบอกนะว่าจะซื้อใคร คนแรกนะที่จะเซ็นเข้ามาคือเจ้าหนูเฟอร์รันโตเรสจากวาเลนเซียฮะ เสนอไป สิบแปด ล้านนะ ประมาณนี้ อ่า ก็เรื่องเซ็นสัญญาก็ไม่ได้เก่งมากนะ ก็เซ็นห้าปีไปเลย แล้วก็ปรับงบประมาณไปนะ ประมาณนี้ ส่วนคนที่สองนะ ก็คือทาง เจ้าหนูเจ้าเฟลิกฮะ เจ้าเฟลิกฮะ จากเบนฟิก้าฮะ เสนอไป สิบสี่ล้านนะ ใช่ไหม เสนอไปเท่าไหร่เนี่ย สิบสี่ล้านห้าแสนนะ แล้วก็เอาเข้าทีมมาครับ โอเค คนที่สามฮะ ก็เจ้าหนุ่มเมนไม่ใช่ ฟิลโฟเดนนะฮะ จากแมนซิตี้นะ โอเค เสนอไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ล้าน ห้าแสนนะ โอเค นี่คืองบหมดแล้วนะ รอขายตัวก่อน เหลือมอยเซอร์คีนนะ อีกคนหนึ่งที่เซ็นสัญญาไป ยี่สิบสองล้านนะ ตังค์หมดแล้ว ก็ซื้อมาอีกเยอะเลยฮะ โอเค มาถึงศึกกระชับมิตรรอบที่สองนะฮะ มาดูว่าวาเลนเซียที่เราจะเจอในศึกกระชับมิตรนะ จะแผนอะไร เป็น สี่สี่สอง นะฮะ อันนี้คือค่าหน้าว่าตานะ <laughs> ค่าหน้าว่าตาว่าต้าน อ่า แต่ละคนนะ นี่กองหน้าสองคนนะฮะ อ่า จำชื่อจำอายุจำค่าตัวไว้นะฮะ เพราะเกมนี้จะมีปรับเปลี่ยนตลอดนะฮะ ตามแต่ละแนวการเล่นนะ โอนี้ยืมมาจากปียาเรอัลฮะ ที่ผมชอบที่สุดในปียาเรอัล เอ่อ วาเลนเซียก็น่าเป็นกาย่าคนนี้ฮะ ดาวรุ่งด้วยนะ ยี่สิบสาม ปีนี้ก็ถือว่าดาวรุ่งอยู่นะฮะสำหรับผม ยืมมาจากแคตาบิโก้นะคนนี้โอเค แล้วก็นายประตูเนโต้นะฮะที่ปัจจุบันเล่นดีหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่ได้ดูบอลนะฮะช่วงนี้ อ่า มาดูว่าเราใช้แผนอะไรนะ ก็สี่สามสามเหมือนเดิม แต่ว่าเราได้ดาวรุ่งมาสามคนนะฮะ เป็นเฟอร์รานตอเรสนะฮะ อ่า มาเล่นไม่ได้ดิ ไหนวะ แป๊บนึง เกเรเบลไปไหนแล้ว เกเรเบลให้อยู่ตรงนี้ไปก่อนฮะ โอเค แล้วก็ปีกซ้ายเนี่ย ผมขอให้เป็นเฟอร์รานโตเรสฮะ มันเล่นปีกขวาใช่ไหม แต่ว่า <laughs> ปีกขวามันต้องใช้เกเรเบลอ่ะ เออ เฟอร์รานโตเรสอยู่ปีกซ้ายแล้วกัน ฟิลโฟเดนฮะ ไปเล่นกองกลางเลยนะ แทนคาเซมิโร่ครับ แล้วก็ทางเจ้าเฟลิกฮะ อีกคนหนึ่งที่เซ็นมา เฮ้ย เล่นกองกลางเหมือนกัน แล้วก็วีนีซิอุสจูเนียร์ฮะ อ่า ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยจัด part หน้าฮะ โอเค ประมาณนี้ ก็คอนเทนต์ที่จะทำก็ประมาณฝึกฝนดาวรุ่งฮะ อ่า ประมาณนั้นได้สนุกสนุกหน่อย เติบโตไปพร้อมกันนะฮะ แต่ละ part แต่ละ part นะ ก็ part แรกก็น่าจะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีฮะ ในการจบ part นะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อจริงจังกัน part ที่สองฮะ เพราะ part แรกก็น่าจะทำอะไรหมดแล้วเนอะ เออ ซื้อตัวนักเตะขายตัวนักเตะนะ แต่ว่า จบตลาดการขายก็น่าจะ part ที่สามฮะ คิดว่าเพราะ part ละสาม สี่ตาฮะ ส่งให้เฟอร์รันโตเรส เฟอร์รันโตเรส ส่งให้แกเรเบล แล้วก็ยิงเข้าสนามไปแล้วฮะ ยิงเข้าประตูดี โอเค เป่า จบครึ่งแรกครับ เสียงติดขัดหน่อยขออภัย ไม่เปลี่ยน นะ เล่นไปเรื่อยๆ ค่อยไปจริงจัง part two ฮะ part สอง ก็อุ้ย เกเรเบลได้ฟรีคิกครับ ป้าบมาเกเรเบลยิงเข้าไปแล้วฮะ มีลุ้นแฮตทริกฮะ เกเรเบล เผื่อมีคนถามนะว่า จะเล่น โอ้ย เปลี่ยนตัว จะเล่น อ่า ทีมอื่นไหม มีแน่นอนครับ แต่ว่าก็ คอมเมนต์มาเลยฮะ ฮะ ใคร ส่งบอลให้เกเรเบลฮะ ส่งให้เบนเซม่าแล้วก็ยิง โอ้โห ส่งกันเร็วมากฮะ เกเรเบลถ้าเลือกยิงเมื่อกี้ แฮตทริกไปแล้วฮะ แต่ว่ายังไงก็ต้องให้กับตันทีม กับตันทีมก่อนนะนะ เบนเซม่า โอเค เพราะปีนี้ในเกมเขาแจ้งว่าจะเป็นปีสุดท้ายนะ ก็ให้เขาหน่อยฮะ อุ้ย ทางวาเลนเซียบุกมาบ้างฮะ ส่งไปยิงเรียบร้อย โอ้โห เปลี่ยนตัวลงมายิงฮะ โอเค จบการแข่งขันยังไม่จบอีก โอเค เป่านกหวีดจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยฮะ ในศึกกระชับมิตรเรอัลมาดริดชนะวาเลนเซียได้ไป สามประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ มาดูกันว่าใครแอสซิสต์บ้างนะ Man of the Match ก็เป็น อ่า ใครเนี่ย เกเรเบลฮะ โอเค เกเรเบล แอสซิสต์หนึ่ง เฟอร์รันตอเรส แอสซิสต์หนึ่งนะ อ่า ที่ได้สามหนึ่งเพราะว่าได้ เอ่อ ลูกฟรีคิกของเกเรเบลใช่ไหม ฟรีคิกหรือเปล่า อืม มียาโควิด ซาวิดฮะ ย้ายไปแมนซิตี้ร้อยล้านฮะ จากลาติโอ นี่ย้ายจากโรม่ามาแมนยูฮะ เจ็ดสิบเก้าล้าน โอ้โห โคตรแพง ในเกมนี้ถือว่าแพงฮะ โอเค ต่อไป <laughs> อาจจะมีเรื่องขั้นน่าสนใจฮะ เพราะบางทีมันก็ เล่นเฉยๆ มันก็ไม่มีอะไรนึกออกใช่ไหม ก็เลยต้องเอาพวก คนย้ายตัวไปมาตั้งแต่ปี อันนี้มันไม่ตามชีวิตจริงนะฮะ เพราะว่าอันนี้คือบอทเขาซื้อกันเองฮะ ใครที่เล่นเกมประมาณนี้มาก็ น่าจะรู้ฮะ ตังค์เหลืออยู่สี่ล้านเก้าฮะ ถือว่าน้อยมากๆนะ ซีซั่นนี้เราต้องทำเงินให้ได้ มันกอบเป็นกำฮะ อ่ะ มาถึง แมปเรียกว่า อะไรดี การแข่งขันครั้งสุดท้ายของคลิปนี้ฮะ เจอกับทาง ลายา ลายา ใช่ไหม อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูนักเตะเขาก่อนแล้วกัน ดูแบบผ่านๆฮะ อ่าพอ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันในซีซั่นจริงฮะ กระชับมิตรก็สำคัญฮะ แต่ก็ ลีกา ลีกสำคัญกว่านะ โอเค วันนี้เราใช้เป็นวีนิซิอุสจูเนียร์บ้างนะฮะ อ่า ขึ้นมาเป็น กองหน้าเลยฮะ หน้าเป้า กัปตันให้เป็นเกเรเบลฮะ อามานี้ เริ่มการแข่งขัน ใครมีอะไรสอบถามก็ถามมาได้นะ part แรกจะลงไปก่อนนะฮะ แล้ว part ที่สอง ไม่รู้เมื่อไหร่จะมานะฮะ เหมือนกัน part แรกแค่ลงเกิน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 บอกไว้ก่อนนะว่า อัดคลิปนี้นะ อัดเกมนี้อยู่นะ ประมาณนั้นนะ part ที่สองก็ เอ้ย เดี๋ยวเฟอร์รานโตเรสส่งมาให้โทนี่โครสยิงไปติดในประตูฮะเซฟเลยเกินโอ ยี่สิบเอ็ดวิแรก เร็วเกิน เร็วเกิน นะ ประมาณนี้ part แรกจะรีบๆลงไปก่อนนะ ใครที่ผ่านมาผ่านไปก็สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะ คลิปคนอื่นนะ ไม่ต้องกดคลิปเราก็ได้ช่างมัน ส่งให้ฟิลโฟเดนนะ ส่งให้โทนี่โครสส่งให้วินิซิอุสจูเนียร์ ส่งให้เกเรเบล แล้วก็ยิงติดประตูนะติดเสา โอ้โห เอ้ย เสียง อ่า คอม สามารถคอมเมนต์ได้นะ เสียงภาคถ้าดังไปหรืออะไรฮะ โทนี่โครสแย่งบอลมาได้ส่งบอลไปให้เฟอร์รานโตเรสแล้วก็ยิง โอ้โห ได้แล้วลูกแรกกับเรอัลมาดริดนะฮะ เป็นศึกของกระชับมิตรนะ ถือว่าไม่นับก็ได้อะ ก็เออพูดสิ่งที่อยากจะพูดก่อนจบคลิปแล้วกัน part แรกก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็เดี๋ยวต่อ part สองใน ลีกลีกาสเปน อ่า แมตช์แรกนะ ต้องเรียกการแข่งขันนัดแรกอ่ะ เรียกนัดแรกแล้วกัน อุ้ยไม่ออกสนามด้วย เรียกนัดแรกนะ ก็มาติดตามกันได้นะครับ มีคอมเมนต์ ชื่อนั้นเรียกอย่างนี้นะ นักบอลคนนั้นเรียกอย่างนี้ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เขียนมาได้เลยนะ ไม่ต้องบอกว่าเป็นใครฮะ เพราะว่าผมก็จะไปหาอันที่ใกล้เคียงฮะ อย่างคุณเม้นบอก อุ้ย คาริมเบนเซม่า ผมก็เออไปหาคนชื่อคล้ายๆกันอะไรเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างนะ หมายถึงถ้าผมอ่านชื่อนักบอลผิดหรืออะไรขออภัยนะครับ ใครมีอะไรอยากดูตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ พี่อยากดูพี่ คุมทีมลิเวอร์พูล คุมทีมแมนยู เอ้ย แมนยู อ่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก แอตเลติโกมาดริด อินเตอร์มิลาน จูเวนตุส อะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับ ก็ ก็เล่นมาหลาย หลายครั้งแล้วนะ เล่นบนไปบนมากับเกมนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะอัดลงช่องหน่อยนะ เพราะช่องนี้ก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเลยนะ หลังจากคลิปล่าสุดนะ ก็ ขี้เกียจทำนะ พูดจริงๆคือขี้เกียจทำนะ ไม่มีอะไรจะทำเบื่อนะ ขี้เกียจอัดคลิป ขี้เกียจตัดต่อนะ คลิปนี้ก็อัดลงเพจ เอ้ย <laughs> ลงไม่ตัดต่อนะ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะขี้เกียจนะฮะ อาจจะมีตัดต่อตรงช่วงคลิปนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะ ก็ ส่วนเรื่องสนับสนุนไว้ก่อนนะ ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะ ไว้แบบ มัน คิดอยากจะทำช่องจริงๆนะ ก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะ ก็ ยินดีด้วยครับ ขอให้โชคดีกับการแข่งขันนัดต่อไปครับ อย่าลืมเชียร์ ผมกันด้วยนะครับ เจอกันครับผม บ๊ายบาย อืม จบการแข่งขันแล้ว ไปจบ ชนะสามศูนย์นะ ใครยิงบ้างว่าลืมแล้ว วิลามอสเป็น Man of the Match ว่ะ อ่า โทนี่โคส แอสซิสต์ ฟิลโฟเดนยิง วินิซุสจูเนียร์ยิง เฟอร์รันตอเรสยิง เอานี่ดาวรุ่งมาเลย เกเรเบล แอสซิสต์นะ สุดยอดว่ะ